ครับ SunitJo Travel ครับที่ซาปาครับ เวียดนามครับ อันนี้เป็น บรรยากาศของ บึงนะครับบึงสวนสาธารณะนะฮะของที่นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นจุดพักผ่อนหย่อนใจของคนทั่วไปนะครับ ที่มาท่องเที่ยวที่นี่นะฮะ ก็ในรูปแบบของบรรยากาศของ ภูเขานะครับ แล้วก็ ก้อนเมฆนะครับ แล้วก็เป็นบึงแห่งนี้นะครับ เป็นบรรยากาศที่ได้ feeling ที่ดีมากนะครับ ตรงนี้นะฮะ ก็เป็นจุดถ่ายรูปของนักท่องเที่ยวทั่วไปนะครับ ตรงนี้จะเป็นสวนดอกไม้นะครับ ก็เป็นเดี๋ยวสักครู่เราจะออกไปทางด้านนู้นนะครับครับอันนี้มิสเตอร์ป๊อปเซียนะ ครับมากันหลายท่านนะฮะ นู่นทางด้านนู้นนะครับ เมื่อสักครู่เพิ่งจะเห็นนะฮะแล้วก็เป็นสวนดอกไม้นะครับ ด้านนู้นจะเป็นจุดชมวิวนะด้านบนนู้นครับไม่ทราบไปยังไงฮะพอดี ก็เพิ่งจะมาเห็นนะฮะเมื่อกี้ฟ้าเปิดเมื่อกี้ฟ้ามันปิดนะฮะตอนนี้ฟ้าเปิดแล้วก็เดี๋ยวนะครับ อาจจะขึ้นไปดูด้านบนนู้นนะครับ นี่ครับ ฮักเซียนะครับ แล้วก็ชัชชาดอนเน็ตแล้วก็ป๊อปเซียแล้วก็มิสเตอร์ฮอตเซียนะครับแล้วก็SunitJo Travel ครับ